สวัสดีนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพามาที่คอนโดนะฮะ ที่จรัญ แปดสิบเอ็ด ฝั่งธนนะครับ ใกล้ๆกับ สะพานซังฮีนะครับ ตรงที่จรัญ แปดสิบเอ็ด นะครับ มาชมโครงการชื่อเดอลาพีสจรัญ แปดสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นห้องคอนโดวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ติดกับไฟฟ้า MRT บางพลัด เป็นห้องใหม่ครับ เป็นห้องใหม่ที่ resale เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ไม่เคยอยู่เลยนะครับ ตกแต่งไว้ด้วยวัสดุพรีเมียมอย่างดีเลย พื้นที่ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ก็คือเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโครงการนะครับ เพราะว่าของโครงการเองเนี่ย ห้องที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือ หกสิบ กว่าตารางเมตร แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการ รวมกันห้องสตูดิโอสองห้องนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ เลยทำให้มีห้องน้ำ ห้องนอนสองห้องนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวสองห้องนะครับ แล้วก็ ห้องโถงห้องนั่งเล่นก็ รวมกันต่อเนื่องกันนะครับ ก็เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ การตกแต่งที่ ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ทั้งห้องเนี่ย built-in เป็นโต๊ะ built-in ห้องนอนนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ built-in ตู้ทีวี built-in ครัวนะครับ เตาไฟฟ้า hood ดูดควันนะครับ อ่างอาบน้ำ เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ก็คือจะเป็นอ่างที่เป็นลักษณะเป็นจากุชี่กลมๆด้วย อันนี้ก็คือจะมีทั้งสองห้องเลยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็แอร์ทุกห้องก็คือหมายถึงว่าตรงตรงตรงห้องนั่งเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าม่าน แล้วก็ที่สำคัญคือมีสิทธิ์จอดรถสองคันนะฮะ ตรงนี้ส่วนมากจะได้สิทธิ์เป็นคูณสองทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเดิมๆก็คือเป็นการรวมห้องสตูดิโอสองห้องนะครับ เดอลาพีสเนี่ยอยู่จรัญ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็เดินทางไม่ยากนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ มันจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีบางพลัดนะครับ ตรงนั้นก็ ทำเลจรัญใกล้กับสะพานพระรามเจ็ด สามารถที่จะใช้เส้นทางข้ามฝั่งเพื่อไปย่านรัชดานะครับ ก็คือย่านรัชดาลาดพร้าวตรงนั้นวิ่งคล่องมากนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ยัง อยู่ใกล้กับสะพานซังฮีนะครับ ตรงนั้นก็จะวิ่งตรงไปอนุสาวรีย์ได้เลยนะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะเป็นอย่างเช่นว่าสำนักงานเขตบางพลัดนะครับ โรงพยาบาลซังฮี ตลาดบางอ้อ เทสเทสโก้ ตอนนี้เป็นโลตัสแล้วนะฮะ โลตัสสาขาบางพลัด เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เดอะเซน อะไรพวกนี้นะครับ น่าสนใจมากครับ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวเป็นคอนโดใหม่นะครับ หมายถึงว่าเป็นคอนโดที่เจ้าของไม่ได้อยู่เลย แล้วก็ resale นะครับ เจ้าของต้องการปล่อยขาย ในราคาต่ำกว่าทุนนะครับ ที่น่าสนใจคือในราคาที่มันต่ำกว่าทุนนะครับ ถ้าสนใจติดต่อนะฮะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาดูนะครับ เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ